อาหารการกิน ต้องมีคุณภาพ ต้องกินอิ่ม แล้วได้นอนอุ่น แล้วอาหารต้องดี งบประมาณที่จัดให้มาเนี่ยคิดว่าเพียงพอ แล้วเราก็จะตรวจสอบดูว่า ถ้าซื้ออาหารจัดอาหารให้ไม่มีคุณภาพ ไม่พอที่จะอิ่มเนี่ย ทางกระทรวงทางผู้บัญชาก็จะต้อง ลงมาจัดการลงมาไล่บี้ให้พวกเราได้อยู่ดีกินดี ไอ้ข่าวที่ออกมาอย่าไปสนใจเลยบอกว่าจะซื้อข้าวเก่าข้าวอะไรมาให้ทหารกินไม่มี ไม่เคยคิด แต่ว่าความเป็น รัฐมนตรีนี่ การตอบคำถามมันก็จะเป็นต้องสอดคล้องกับรัฐบาล สอดคล้องไปกับรัฐบาล สิ่งที่ผมจะต้องทำก็คือทำให้เราได้อยู่ดีกินดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด รุ่นน้องๆจะได้กลับมาสมัครอีกเยอะๆนะครับอยากได้คนที่สมัครทั้งหมดด้วย